ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วลงเยี่ยมนะครับโครงการส่งเสริมการผลิตพืชสมุนไพรเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม ที่วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรบ้านคลอง 13 อำเภอเขาฉกรรจ์ นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเข้าไปตรวจเยี่ยมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรซึ่งทางจังหวัดสระแก้วดำเนินการพัฒนาเมืองสมุนไพรตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดสระแก้วโดยขับเคลื่อนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมมือส่งเสริมการพัฒนาอาชีพในด้านการปลูกและแปรรูปสมุนไพรตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมจำนวน 298 รายในพื้นที่ 449 ไร่ วิสาหกิจชุมชนสมุนไพร 14 กลุ่มจำนวน 9 อำเภอด้วยกันนะครับโดยในวันนี้เนี่ยวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรบ้านคลอง 13 ซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนในการนำเสนอตัวอย่างในการดำเนินการพัฒนาเมืองสมุนไพรตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดสระแก้วการขับเคลื่อนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการร่วมมือส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาอาชีพในด้านการปลูกและแปรรูปสมุนไพรตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมซึ่งจังหวัดสระแก้วดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการผลิตพืชสมุนไพรเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมครั้งนี้เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอาชีพในการปลูกพืชสมุนไพรให้สอดคล้องกับมาตรฐานของเครือข่ายทางสังคมมีการบริหารจัดการออกสู่ตลาดต้นน้ำกลางน้ำไปยังปลายน้ำนะครับแล้วก็จัดการทุกรูปแบบเพื่อให้เกิดความสมดุลทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ